ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติและ วี ไอ พี ของอาจารย์สมพงษ์เปิดโชค วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด แนวทางวันนี้วิ่งรูด เจ็ด กับ สาม เจาะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ สามสอง และ สามสี่ ชุด สาม ตัว สองเจ็ดแปด และ สองสามแปด ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สมพงษ์เปิดโชค เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ